อืม
ขาน้องวางตรงไหน น้องดูเลยสิ
อืม เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหม
อันนี้น้องกินไม่ได้ แม่ไปเอาไอติมให้ไหม
อ่ะ
อ่า
เร็ว
เขาทำอะไรนี่
ครับผม บัตรเครดิตนะ
ต้องขายข้าวตัว
อืมน้องต้องจ่ายหรือเปล่าไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจ
น้องหล่ะดูไหมเนี่ย น้องมันไม่เห็นเลยสักหนึ่ง เราถ่ายด้วย ถ่ายไว้เลย อืม แล้วทำ ปุ๊บ
น้องเหยียบแม่เจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บลูกแม่เจ็บลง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 
อาจจะดูปู ขึ้น
เจ็บค่ะ ถึงเอามาเช็ดกับโบตีหนัง เรียบร้อย
ไปนั่งเรีย
อืมนะคะ ไปเอาเยี่ยมนี่
จังเข้าเลย
ไม่จริง
นี่ว่านั้นเป็นสีคนนะ น่าจะเป็นสีคน สีก็ว่าก็ไม่ได้สีคนนะ สีว่าจะเป็นสีค ไม่มี ก็ได้เป็นเด็ก คุณกับเรียมาทางนี้ไหมเนี่ย
รถเก้าอยู่
ไปแล้วกันนี่
ต้องนั่งรอก่อน
ใช่ลูกต้องนั่งรอ
เดี๋ยวแม่แชร์ location ให้น้ำเปิ้ล
มันจะส่งขั้นให้ด้วยน้องจะส่งเลขขั้นก่อน เลขแคทก่อน เลขแคทก่อน แคทแคทแคท
ลูก ดูเร็ว ลูกมาดูเร็วแล้วมาทับขามานี่ดูนี่เร็ว
ลูก
สวยไหม
สวัสดีค่ะ
สวยค่ะ เห็นไหม มีภูเขา มีแม่น้ำลูกมันนกมันนมีภูเขา มีแม่น้ำ มีต้นไม้ สวยมากเลยเนี่ยดูดีมากเลยค่ะ
ร้านนี้จะมีของเล่นไหมเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
น่าจะมีลูกอมให้
อ๋อลูกอม
น่าจะมีอาหารให้ปลากินไหมเนี่ย
เออน่าจะมี
ว่า
โอ้ระวังตกน้ำด้วยนะ
น้องไม่รู้เลยว่าน้องจะเรียนแค่ไหน อ๋อแต่ดีนะ
เลยเหรอ ฮะ
พ่อครับพ่ออุ้ม อุ้ม อุ้ม พ่อครับดูสิ พ่อคะ น้องอยากกลับบ้าน
อ้าว
อืม
<laughs> กลับทำไมลูกไม่เล่นเล่นน้ำก่อนล่ะ
มีอันนี้ด้วย
อ้าวตรงนี้เปียก เปียกลูก
น้องอยาก
หาหอยนะคะ ได้ค่ะ แม่แม่เจอปูเมื่อกี้มีปูด้วย ไปยืนไปยืนถ่ายรูปกับพ่อหน่อยแม่จะถ่ายรูปเขาถ่ายคู่พ่อหน่อยค่ะ
ไม่แบบนี้
ยืนหน่อยสิคะ อ่ะดูแบบแชะเออ เออสวยค่ะแล้ว
พ่อครับดูทรายสิ
อืมแก่ลูก
เราต้องเราต้องสะบัดทราย
อืม
พ่อดู สะบัดสะบัด สะบัดสะบัด ลองด้วย
ขึ้นทางนี้ลูก
สองสาม เอาไป อาจับดาวมาแค่นี้ เดี๋ยวดาวไป
ทางนี้
ไม่ค่ะ ทางนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
จ้า
นี่ สาม สาม ลาลาลา
ไอ้ครีม
ถอดรองเท้าไว้ข้างนอก
เนาะ
เปลี่ยนแล้วเหรอพ่อทำไมไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำล่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อถอด
เปลี่ยนชุดเหมือนน้องสิ
พ่อใส่ชุดว่ายน้ำอยู่เหรอ
พ่อเปลี่ยนชุดเหมือนแม่น้องสิ
ไม่น้องใส่ทำไม
ใช่ไหมคุณพ่อ น้องใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วแต่พ่อไม่ใส่
อืม
ไม่ถึงนะตกนะ ฝนหลุดแล้วนี่
จะไม่สบายไหมเนี่ย
ไม่อยู่ดาวนะ
ไม่อาบน้ำก็หัวเปียกอยู่แล้ว
เอาเสื้อเป็ดน้อยมาใส่ไหมลูกเจี๊ยบไหมเอาช่วยลูกเจี๊ยบมาใส่ไหม
ไม่เอา เอา อืม อะไรคุณพ่อ
หืม
อะไรอยู่
ตะเกียง
นั้นนั้นอะไร
น้ำมัน
สวยดีนะ
สวยใช่ไหมลูกอืมสวย
โอ้มีสองขวดเลยเนี่ย อ่ะลูก นั่งสวยๆดิเออถ่ายแล้วแจ๊ะเออเอาเอารถมาเล่นด้วยนะเออ
สวยจัง วันเอที
เออ
พ่อคะ
วันเกิดที่เขาไม่ได้นะ มะนาว
ถ้าทำไมถึงมี ไฟตัวได้ อ้า
อืม
เออ
กินแตงกวาดีกว่า
อืม
แล้วนี้อะไร ตาเบี้ยว
หิวข้าวเหรอลูก
มาแล้วครับ
อืมเดี๋ยวจานตกลูกอืม อืม
แย่งลากันครับ
วางไว้วางไว้
อืม
นั่น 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 นั่นนั่น นั่น จับเรียบบัว
ไม่เปียก เอาแม่ไปไหนแล้วลูก มีหมาด้วยลูกเห็นไหมลูก
หมา หมาอยู่ไหน
มาเร็วลูก
รูนี้มันไหลมาก พ่อขาที่น้อง พ่อ พ่อขา พ่อ พ่อขารูนี้มันไหลแบบ พ่อขารูนี้มันไหล
อ๋อใช่ใช่
พ่อ อ่ะ พ่อเรามีเบอร์จุ่มมันนะ
ระวังงูด้วยเหรอคะ
แต่ว่ามันจะไม่ใกล้แล้วนี่ พ่อครับ ไปกัน พ่อขารวมหมากัดด้วยนะ ไม่กัด แล้วทำไมหมาอยู่คนเดียวล่ะ แค่โบ้ แล้วไปไหนอ่ะ ไปไหน
ไปเชื่อลูกมันวิ่งออก
เดี๋ยวมันยุ่งของเราไปไหนอ่ะแต่แล้วพ่อไปไหนกันน่ะ
รู้ไหม
แล้วแล้วพ่อไปไหนเนี่ย ทำแล้วทำไมหมาตัวเมียไปได้ยังไงอ่ะ
หมาไปแล้ว ที่เดิมเมื่อกี้ไง
แม่ดูสิรองเท้าของหมาอะไรมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่นี่ก็เล็ก
น้ำลงเหรอลูก น้ำลงค่ะ
น้ำลง
อืมเมื่อวานตอนเย็นมันมาถึงนี่เลยนะ
แล้วทำไมก็
เออเราไม่ลง
น้ำมันลง
จ้ะ
ก็เห็นก็ลง
อืมเห็นก้อนหินด้วย อ่าได้ได้ได้ไม่พักไป นะ
ถอดรองเท้าด้วยสิ
ถอดเหรออ่าได้ได้ได้
แต่ระวังงู ลงน้ำค่อยระวัง
นี้นะลูก ไม่ไปไกลกว่านี้นะเปียกเปียกไม่
เปียกเปียก
อ่ะขึ้นมา ขึ้นมา
น้ำไม่โดน
อืม
ป้าเห็นอันนู้นไหมน่ะ
ตรงนั้นมันลื่นเลย เห็นไหม
เราไม่กลัวน้ำหรอก เอ้านั่นอะไรอ่ะ
ไหนคะ
อะไรอ่ะ
ไหนลูก
อะไรอ่ะ ทำไมน้ำถึงมาที่เราได้
น้ำคลื่นไงลูก
ทำไมทำไม มันไกลมากเลย
เออใช่เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปคลื่นหน่อยนะ แป๊บนึงนะคะ
พ่อคะแม่คะเราไปที่คุณพ่อก่อน
ค่ะลูกแป๊บนึง
คุณพ่อคะ พ่อคะ แต่ระวัง
โอ้ตรงนี้น้ำลึกอ่ะลูก
พ่อคะ อืม พ่อรู้นะเนี่ย
น้องอยากไปยืนกับพ่อเหรอคะ
เราไปหาพ่อจังเลย
เราไปยืนตรงนั้นกันดีกว่า
ล้างเท้า แม่คะแม่ไปลงอันนี้ดิ ก็ไม่ใช่ นะเสียเลย ว่าปูจะแข็งแรงทำไม
จะใส่หรือจะถอด จะถอดรองเท้าไหมหรือจะใส่ถอด
จะถอด
เออถอด ถอดนั้นเอาไป
พ่อคะรองเท้าของพ่อ ร้อนมากเลย รองเท้าหมา พ่อเห็นรองเท้าหมาไหม พ่อฟัง ไปกัน แม่แม่เจอรองเท้าหรือเปล่า
รอยเท้าแม่ไงลูก
<laughs> ใช่เลย มีรองเท้าน้องจริงด้วยกับคุณแม่เลย พ่อครับ รองเท้าพ่อกับรองเท้าน้องกับรองเท้าแม่ รองเท้าเล็กจัง รองเท้าของคุณ มีเท้าน้อง รองเท้าพ่อรองเท้า รองเท้า รองเท้าพี่ของอ้วน พ่อครับดูนี่ เราออกกำลังกายอยู่
เราวิ่งกัน
แต่น้องทำไม่เป็นนะ
เออวิ่งไปเหรอวิ่งวิ่งไป
พ่อคะพ่อตามไม่ทันหรอก พ่อคะ น้องทำไม่เป็นเลย
เป็นหมาเป็นหมา มองอยู่
หมาเหรอ
หมามอง
หมา จะมาน้อย น้อยเลย มาน้อย ไปทำไมอ่ะเขาจะไปไหนอ่ะ
มันไปเที่ยวมันเป็นเพื่อนกัน
ไปเขาจะพาไปเที่ยว เอา
เล่นกันลูก
กันล่ะ เป็นเพื่อนด้วยกันล่ะแล้วอีอีอะไรอ่ะอี
อันนี้หิน
เห็นอะไร
หินมันมาจากทะเลลูกมันมาจากบนเศษเศษอันนั้นอะปิงมา แต่ขยะนี่คนทิ้ง มีคนทิ้งขยะ
คุณทิ้งกระ จะไปดู มันจะไปหาคนนั้นเลย แล้วทำไมแล้วมันไปไหนอ่ะ
ไปหาคนลูก
ไปไหน นี่อะไรเนี่ย ก็ดูที่มันมีได้เนี่ย
อืมมันเป็นโฟม
ฉันพ่อน้องยังไม่ชนะ คุณแม่คะหลุด
อะไรลูก
น่าจะวิ่ง
จ้าไปวิ่ง
พ่อคุณแม่ไปวิ่งกับพ่อแล้วนุกจะวิ่งคนเดียว เราวิ่งจะทันแหละ มาเดินน่ะวิ่งนะ วิ่ง พ่อวิ่งเร็ว พ่อวิ่ง พ่อแล้วทำแล้วนมเราไม่มาเลย
เอาไส้กรอกใช่ไหมลุงเอาไส้กรอก
เดี๋ยวน้องเอานมด้วย
นมนมได้เดี๋ยวแม่เอาให้
น้องนมส้มอ่ะ
อร่อยไหมลูก
อ๋อ
อร่อย
อร่อยเหรอคะอืมเหมือนไส้กรอกเลยใช่ไหม แม่ทำให้
นี่เรามาเที่ยวเกาะนะเราอยู่เกาะกัน เกาะลันตา
กบเล่นตา
ละ น้ำตาเหรอ
ภาษาอังกฤษเรียกเกาะลันตา
เออค่ะใช่เลย
ไหนพูดอีกทีสิ
เล่นตา
น่ารักเลย
ทำไมมันร้องอีกแล้วล่ะ
อืม
เขาบอกว่าอยาก มากับเรา
ใช่ใช่ ถือดีๆนะ ถือสองมือก็ได้นะจะได้แข็งแรง
แล้วก็ชนแก้วกัน
อืม
นมหกแล้วนี่
อืมแก้แก้ววางข้างในหน่อยลูกเดี๋ยวแก้วตก
นมหก นมหก
ไม่เป็น
พิซซ่า
มาลูก มะนาว
อาจารย์ ให้กินไข่อีก ต้องทำเป็น แม่ขอดูเจ็บ
จ้า เก่งมากเลย เอาขนมปังไหม กินไหมจ๊ะ
แล้วอันนี้น้ำอะไร
กาแฟจ้ะกินไม่ได้จ้ะ
กาแฟ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำส้มจ้ะ
อ้าวสี น้ำนาวสีแล้วนี่
จีนเจอชุดไหนอืมชุดสวย
น้องเล่นอันนี้ลูก
ขาย
จึกจึกจึกอะไรอะลูก
ฮะ
Service. Settings. Android T V Remote Service. Android T V Home. Service. Grid. Using speech services by Google.
แสงต้า
Google Play Movies and T V is becoming Shop, a faster and more streamlined way to
ที่ พ่อเขามันโดนดูไดโนเสาร์ กินบ้าน ที่นี่มันไม่ดีนะ พ่ออุ้มน้องเลย น้องมองไม่เห็น มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
จริงเหรอ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ
ปั๊ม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  แม่เอามีโคกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกนะ
เออจ้ะ เดี๋ยวมันจะขาดนะ
ไม่ขาด เดี๋ยวเอาออกก่อนเลย
ดูถนนสิ
หนึ่งสอง
สวยมากเลย
เอาออก เอาออก
โอ้ยอย่าดึงผมอย่าดึงผมผมลูกโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ดูสิสวยมากเลย
อ๋อ มันเป็นสองเกาะลูก
ปล่อย
มันเป็นเกาะลันตาน้อย นี้เชื่อมสองเกาะลูก
ไม่ครับ ใส่ผมนะ
อืม
เชี่ยงก่อน เป็นของคิดที่ โดนสลัดแน่ เอา แล้วนาโนเสาร์กำลังทำอะไรอยู่ ไดโนเสาร์เชื่อมตัวเหรอ
จ้าลูก
โอ้
เคลื่อนตัวเลย
ไดโนเสาร์กำลังบอมตัว
จ้า
เขาใส่กระบาดอยู่ เรียกออกแล้วนี่
อ้าว หลับจ้ะ